สบายดีพี่น้องสบายดีที่ทุกท่านนะพี่น้องหลังจากขึ้นมาตะเกียวเข่าพี่น้อง
ปั้นข้าว
อีแม่มาตะหาหน่อไม้
ปั้นข้าวโอบไปจักไอ้
มื้อนี้บ่ หน่อไม้เพียงแม่หน่อไม้ตัวบ้านบ่
ไปมันนั่น
อืม
ไปพี่น้อง
เนี่ยมันก็
แกงจิรอพี่น้องแกงจิรอ มีตอนจิรออยู่บ่
ไม่อยู่
จิรอแม่หาขุดมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
เข่าพี่น้องเข่าเที่ยงพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเกี่ยวเข่า
หูบนนู้น
มามาพี่น้องอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวเดียวอยู่
กินมีหยังก็กินไปพี่น้องในช่วงนี้ บ่ได้
หยิบของนะ
เข้ามาได้ไหมไหม ไปดีพี่น้อง โอ้ยเขายังแห้งก็ได้
เขาแห้งเลย
อากาศหนาวพี่น้องเขาก็เลยแห้ง
ตื่นมาหนึ่งแล้วเลยเอาผ้าตุ้มไว้
ยังแล้วปอก
อืมอากาศหนาว
เอาข้าวห้องตุ้ม
โอ้กิโลไข่พี่น้องเอ้ย
ตุ้มตุ้มมาแล้ว มันล้ม
ของแห้ง
กัน
อากาศหนาวแห้งพี่น้องช่วงนี้
ว่าเป็นหนาวแล้วมาคำใบนั่นคำนั่นแบบว่าเป็นภูเขา
เอาไปเบิดลืม
ทีนี้พระจังภูเขาอ่ะมั้ย
มาไปเบิดตัวนึงจึงลืมเพิ่มมาอีก
ปูไปมันมุนมาละพวกกิน กาจะเลิกมาขังจัก คนยากทุก
แล้วหัวนี่เหรอ ตกเป็นตรงนี้
ตัววันเนี้ย หัวกระห้อง
ไปเดี๋ยวคนคน
เยอะมันกินนะ ห่างเท่าไหร่เนาะ
ของแห้ง
มันล้มก็ นอนวันหนึ่งจนหนาว
ธรรมดาการจะเรียน
ไม่เก่งสุด วันนี้
ได้เลย เห็นปะ
ไม่บงบ่ได้ลาย
หายังที่เราไข่ปะ
หากินงัว
บอกคือว่าหาที่เราไข่แล้ว
เพื่อนหลานมาที่เราใคร
มันหา มันหากินเป็นเนาะ <laughs> มันก็มา ที่เราไข่พี่น้องมึงเนี่ย อืม
ปั้นเขาบ่ได้มีนะ ย่านเขาผู้ออกนั่นละ
อืม
ตาม
เราปั้นเอาไว้ไปแล้ว
เอาไข่ลงแล้วเลย
อืม
เห็นยาเกี้ยวสั้น
มาที่แล้วนะมามาขนาด
อืม
ปั้นน้ำ
ตอนเกรงใจลูกเอาก็
ไปสิผู้ออกผู้เห็นตายประกัน
มันมาออก บ้านนี้แม่ไม่บ้านเรามาเห็นอยู่
ตอนเกรงใจพี่น้อง กับปูพี่น้อง
เห็นแล้วย่างเมื่อปะ ทำการเพื่อสิกองมาให้กันว่ามันสิบ่รู้เขาเรียกเขา
อืมอืมเขาแห้งมันโอ้ย
แกงกินเหล้าก่อนมันกันบ่มากินเพื่อกับปู
เขาติดมือพี่น้องเอ้ย
แก้ว
เมื่อหน้าที่บุกเกี้ยวแต่จะเป็นคนหาหากัน คุณที่รอไม่ชอบกินให้โรเกอร์ถาม
ได้เราให้หนึ่งบาท
เนาะ แต่ที่ทำได้ดอกจักร้อยหนึ่งจานเดี๋ยวโตขึ้นมาที่รอนะ เราเราคุด
แล้วก็อยู่เขาก็จะตีบุกูตาย
ตั้งมาอีกไหม
แม่เหมาะ ชุดก้อนติดกันไป
เขามันรอด
เจ้าเขามากินได้ไหม
บ่บ่
เราบอกกินเราบอก
อันไปหามันบ่ ไม่อยาก
นี่หลายบาทให้เนาะ
ไปหากินแล้ว
ไหน คนตะกี้ เออเขาบอกกินมันหอย
อุ่นกันได้
เขาว่า
อืมกินได้แล้วมันกินก่อน
มาหมอปะ กินตีน
เขาติดมือพี่น้อง ห้าก็ไปลิ้นเนาะ ว่านะพี่น้องเอ้ย คืออะไรอยู่ของราชของการเนาะ เจ้าให้เจ้าหน้าแบบนี้เนาะ เขาติดมือเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้อง แต่ว่าดินติดมือนี่เป็นเรื่องผิดปกติ กันเข่าเป็นปกติ
เราเริ่มหักกิน
ดินติดมือเวลากินข้าวนี่ ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติเนาะพี่น้อง ที่รอไข่ ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
อื่นอ่ะปีอีก เจ้ากับกูอีก
ยังอยู่บ่ อืม
กินบ่ปี กินบ่ปี เอาให้แกงให้เนาะ
ม่วงไงนะ
อื่นม่วงไงเจ้ากิน เจ้ากูบ้านนั่นนะ
อืม
แกงที่โลก
กันอยู่แล้ว
จะไปคุยที่เรากันเครื่องอื่น
กันเขาเดียว
กินข้าว ลมแห้งเลย
เบิดผลละ
เบิดผลแล้วบ่
เมื่อไรมันจะหนาว
ข้าลืมมือได้นะ
อืมไม่หนาว
ไม่ลายได้ไหม มาหาได้เสริม ไปเป็น ไปหาซ่า
น้อยแม่แกงบ่ทันพี่น้องเอาไว้แกงมื้อแลงเนาะไหม ไว้แกงมื้อแลงเนาะไหม
เกมเกมเล่น
อืม ไว้แกงมื้อแลงพี่น้อง เบิ่งแม่บอกมาใหม่กันแบบ
โอ้ย
กล้องสิง่อยโอ้ยเกือบไม่ล่มเนาะ ลมพัด ลมพัดกล้อง เบิ่งหน่อไม้พี่น้องวัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้ว แม่บอกหน่อไม้พี่น้อง
เดี๋ยวเขา
หน่อไม้
เดี๋ยวค่อย เอาข้าวนะ
เออสนับต้มกินกับแจ่วก็ได้นะแซ่บแล้ว
คุณแม่จะมาลงสังหาร
ต้มแล้วก็ตำซุป
อืม มีความอยู่
ต้มแล้วก็ตำ
ตีเบิ้ลก่อน อ่ะขอบคุณ
หรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ
ไม่เป็นไม่เป็น
อืม
ยอดง่ายเพิ่มเจ้า ทำไมย่างกันแรงสวย
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง บรรยากาศให้อยู่นาพี่น้องเอ้ย น้ำก็อยากบกแน่เลยพี่น้องไอ้บ้านนี่ เขานาโคกก็ว่าแก่แล้วพี่น้อง เขาหน้านี่ก็ยังบ่แล้วบาด จักสิทันบาดนี้พี่น้องอะ คือสิเกี่ยวบ่ทันล่ะพี่น้องเพราะว่ามันแก่แต่ทางนั้นก็ ทางนี้ก็ยังบ่แล้ว พี่น้อง บรรยากาศ มาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั้งถึงภาคก่อนพี่น้องกระดังกระดาวพี่น้อง สุดยอดเลยบรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้จำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องกดกระดิ่งเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องสบายดีพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย